มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เหมือนเป๊ะ เปิดภาพหุ่นน้าค่อม ทำหลายคนถึงกับทักค่ะ เป็นโพสต์ที่ชาวเน็ตหลายคนต่างพากันแชร์ต่อเป็นจำนวนมากนะคะ โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งระบุแคปชั่นว่า เสร็จแล้วครับน้าค่อม หนึ่งทับหก สเกล ตัวนี้ทำให้พี่บอลเชิญยิ้มครับ พี่บอลแกเองติดต่อเข้ามาอยากได้ตั้งไว้ที่บ้าน เสียดายที่หลังๆนี้ไม่ได้เล่นสเกลนี้ ก็เลยมีอุปกรณ์เล่นน้อยมาก และพยายามทำให้ shape body ออกมาตามลักษณะตัวจริงของน้า ไม่ได้ paint สเกลนี้มานานก็เลยเกร็งๆหน่อย รู้สึกดีใจที่มีคนชอบผลงานนี้เยอะเลย คนรักน้าเยอะมากๆ ทำไปนั่งเปิดดูรายการของน้า หา ref ไปด้วย หาตกเก้าอี้ ดูไปก็รู้สึกใจหายๆปลอขอโทษคนที่ทักมา แล้วไม่ได้ตอบนะครับ inbox เยอะมากๆ งานส่วนตัวเยอะด้วย ขอชี้แจงตรงนี้ว่า หัวนี้ตั้งใจทำขึ้นมาเป็นที่ระลึกครับ ยังไม่มีโปรเจกต์จะขายเลยครับ ทั้งด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์ หรือจนกว่าจะได้รับอนุญาตต้องขอโทษอีกครั้งจริงๆครับ หลังจากนั้นนะคะ ต่างมีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวย ทั้งยังบอกอีกด้วยว่าทำหุ่นออกมาได้เหมือนน้าค่อมสุดๆเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ